สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆไปเที่ยวโคราชกันนะครับ ก็ออกจากกรุงเทพเจ็ดโมง นะครับ มื้อแรกแล้วก็มาแวะตรงปั๊มปตทนะครับ ครับต่อปตทที่ เข้าสู่สระบุรีนะจ๊ะ นะครับ ปั๊มสองก็ จิฟฟี่นะครับ เราก็จะแวะทุกปั๊ม <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นครับ ก็มาแวะซื้อขนมอะไรนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเข้า เขาใหญ่นะครับ พาเพื่อนมาเที่ยวเขาใหญ่กัน นะ เจ้าก็แวะซื้อขนมซื้ออะไรมานะ ที่สระบุรีเขากะหรี่ปั๊บดังนะ นะครับ แต่ดังในตัวเมืองนะ <laughs> เจ้าอื่นไม่รู้เหมือนกันก็ อาศัย อาศัย ความนั่นเลย โชคดี <laughs> ว่าจะเจอเจ้าอร่อยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นที่ แรกที่เราแวะ ในเขาใหญ่นะจ๊ะ นะครับ นะบรรยากาศสวยมากนะครับ ร่มรื่นนะ เปิดสิบโมงก็มาสิบโมงเป้งเลยนะ แวะมา เมื่อก่อนมาแวะรอบแล้วนะ กับข้าวอร่อยดีนะ นะครับ กับข้าวอร่อยดี รอบนี้เราก็มาแวะอีกอีกรอบหนึ่งนะ บรรยากาศเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะ แต่คนไม่ค่อยมี มันสิบโมงอ่ะ คนก็เลยไม่ค่อยมี นะครับ นะครับ ก็คือที่มิดวินเทอร์นะครับ เขาใหญ่ เมื่อก่อนตอน แรกรอบแรกมาแวะกินตอนเย็นนะ ครับเขาจะมีดนตรีเล่นอะไรเล่นเนี่ยนะครับ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะ ไม่ได้มีกิน ไม่ได้มีดนตรีช่วงกลางคืนแล้วนะ นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแวะมาแวะตอนเช้ามาดูบรรยากาศ สวยมากเลย ก็เลย แวะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ มิดวินเทอร์ เป็น castle เลยอะดูดิ เป็นปราสาท วิวสวยนะครับ บรรยากาศสวยนะครับ เห็นไหมเนี่ยดูดิ เป็นป้อมปราการขึ้นไปเลยอ่ะ เป็นปราสาทขึ้นไปเลยอ่ะ นะครับ ที่จอดรถบานเลยนะ ถ้าเป็นช่วงปกตินะ กลางคืนนี่รถบานเลยนะครับ นี่เป็นทางขึ้นเขาใหญ่ นะครับ คนไม่เยอะนะครับ ตอนสงกรานต์นี่คนไม่เยอะเลยนะ แต่เรามาเที่ยวเราก็ต้องนั่นนะ มาเที่ยวเราก็ต้อง ควบคุมตัวเองนะ ใส่หน้ากาก ล้างมือ ทุกจุดนะครับ ที่เราแวะ นะครับ ที่สองที่แวะก็เป็น Chocolate Factory นะครับ ก็เป็นที่ที่เคย มานะ รอบนี้ก็มาแวะถ่ายนะครับ รอบนี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะ จะโล่งไปหมด <laughs> ค่อนข้างโล่งนะ สิบ สิบเอ็ดโมง แต่มันเขาก็ทำสวยนะครับ แล้วก็เขาก็เช็ค อุณหภูมิเช็คล้างมือก่อนเข้า นะครับ ก่อนเข้าไปในโซน
ผมเหรอเพราะว่าทำไมมันนานเมื่อกี้ฉันอาบก่อนก็ดี
นะครับ เห็นไหมบรรยากาศดี ขนมอร่อย ที่นี่ นะคุกกี้คุกกี้นะครับ เขาทำเขาเองอะนะครับ สูตรของเขาเองก็อร่อยดีนะที่นี่ นะครับก็ลองชิม ขนมปังบราวนี่ ดูนะ อร่อยดีฮะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปโซนเขาใหญ่กันนะ ไม่ได้มานานมากแล้ว นะครับ ต้นไม้ยัง หนาแน่นเหมือนเดิม จะลองดูซิว่าวันนี้จะเจอช้างหรือเปล่า นะครับ เห็น แต่รอบก่อนที่มานะครับ รอบก่อนที่มาเจอช้างอยู่ นะ รอบนี้ ต้องลองลุ้นดูนะว่าเจอหรือเปล่า นี่ครับ มอไซค์ก็เข้ามาได้นะ มอไซค์ก็เข้ามาได้ นะครับ จักรยานก็เข้าได้นะ เขาไม่ห้ามเลย แต่ต้องแข็งแรงหน่อยนะ ปั่น เพราะว่าทางชัน ทางชันก็ชันนะ ทางลงดาวฮิลก็มี นะครับ แต่อากาศสดชื่นดี อุณหภูมิไม่ไม่สูงนะที่นี่อุณหภูมิ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบเจ็ด ชุ่มชื่น นะครับ ขับแล้วก็ขับไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ได้มานานมากแล้ว อ่าอันนี้เป็น อันนี้เป็น โซนด้านในนะครับ นะเราก็ยังตามมอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่ <laughs> นะโอ้โหคนสองคนนี้เขา ขี่มอเตอร์ไซค์กันเก่งมากเลยเข้ามาด้านใน ที่นี่ก็ขับชิวๆนะไม่ต้องรีบร้อน ทางมันค่อนข้างชัน นะครับ ต้น มีแต่ ป่าเขาลำเนาไพร นะครับเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอช้างหรือเปล่า นะรถเก๋งก็เข้าได้มารถเก๋งก็ เมื่อก่อนรถเก่าๆยังวิ่งกันได้เลยนะโคโรล่า แลนเซอร์อะไรเงี้ยยังวิ่งกันได้นะ อันนี้เอา Fortuner มา test นิดนึงนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะ ก็มา test นิดนึงใคร สนใจก็หลังสงกรานต์ก็มาซื้อได้นะครับราคาลงไปเหลือแค่หกแสนหนึ่งแหละ นะมาซื้อ Fortuner เรามีอยู่ หกเจ็ด คันเลยนะ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่น ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะ นะครับจนถึง สองพันสิบเจ็ด สิบแปด เลยนะ นะครับ มีหน้ามีหน้ายักษ์หน้าแชมป์ แล้วก็ตัวมันตัวเปลี่ยนโฉมปี สองพันสิบหก นะครับมี หกเจ็ด คันนะมาดูกันได้สีดำสีขาว นะครับ น้ำตาลเทาดำนะมีหมด ไอ้เป็นจุดแวะจุดแรกนะครับที่ แวะชมวิวกันนะ ครับอันนี้ต้องต้องท่องเที่ยวจีนนะ เข้ามาได้ยังไงไม่รู้ <laughs> นะ งงครับนักท่องเที่ยวจีนนะ แต่ใส่แมสนะถึงจะอยู่ตรงนี้ก็เราก็ต้องใส่แมสนะ ใส่แมสให้ครบอันนี้นักท่องเที่ยวจีนนะครับมาเป็นรถตู้เลยนะ นะครับเนี่ยฮะป่าป่า ป่าทั้งนั้นเลยนะ นี่จุดแวะจุดแรกนะนักท่องเที่ยวก็จะ นักท่องเที่ยวจีนก็จะแต่งแนวแนวนี้นะ นะครับ อันนี้ถัดมาอีกยี่สิบเมตรก็เป็นจุดแวะ <laughs> อีกจุดหนึ่ง <laughs> นะมาสักไกลเชียว นะครับเนี่ยจะมี นะครับ ก่อนเข้ามาจะมีด่านนะครับ ด่านเก็บตังค์แล้วก็ ประมาณร้อยกว่าบาทสำหรับรถเก๋งนะ ครับนี่เป็น เห็นไหมวิวโล่งไม่มีรั้วเลยนะ ยาวๆเลย กว้างๆเลยครับ เขาทั้งนั้น นะครับ เข้าไป สิบเอ็ด กิโลก็จะเป็นจุด จุด แวะพัก จุดแรกนะครับ นี่จะเป็นจุดที่ แวะชม วิวชม สัตว์ป่านะ จะมีทางเดินเข้าไปนะ เราก็ไม่ได้เดินหรอก เราก็ เข้าไปดู ป่า ไกลๆยาวๆเลยนะครับ แต่แถวนี้เคยมีรอบแรกที่ผมเคยมานะ รอบก่อนที่ผมเคยมาจะมีช้างอยู่นะ รอบรอบ สองรอบก่อนนะครับ มาหลายรอบแล้ว มาน่าจะประมาณ สิบรอบ แต่รอบก่อนนู้นอ่ะจะมีช้างเดินอยู่ ลิบๆเลยอ่ะนะครับ จำไม่ได้ว่าเดินลงมาหรือเปล่านะ แต่เห็นเนี่ยเห็นไกลๆนะครับ เห็นเดินอยู่สองสามตัวเนี่ยอาจจะเป็นทางเข้ามา อันนี้จะเป็น service center ของเขาละนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่นะครับ จะมีช้างด้านหน้าอยู่ <laughs> ให้เราถ่ายรูป นะ นะครับ จะมีศูนย์ติดต่อนะครับ บริการต่างๆ แล้วก็มี ศูนย์อาหารอยู่ด้วยนะ ถ้าเกิดใครหิวก็มาแวะกินที่นี่ได้ นะครับ ข้างในก็จะเป็นน้ำตก นะครับ เป็นน้ำตก เป็นเนี่ยยี่สิบเจ็ดองศาเห็นไหม นี่เที่ยงนะ ถ่ายประมาณเที่ยงนะเนี่ย ยี่สิบเจ็ดองศา ไม่ร้อนเลยนะครับ ฝนครึ้มๆมาแล้วด้วยนะครับ <laughs> ระหว่างตัดคลิปนี่ฝน ตกมาตูมใหญ่เลยนะ มืดฟ้ามัวดิน กรุงเทพไม่รู้เป็นไงบ้าง นะครับ นี่เขาจะ service center นี้จะกว้างขวางนะครับ มีให้เดินเที่ยว อะไรด้วยนะครับ มีให้เดินเที่ยววิวชม ลำธารอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ นี่ฮะ มีลำธาร มีอะไรให้เดิน เที่ยว adventure นิดนึงเนี่ยเห็นไหม นะครับ แวะถ่ายรูปได้ นี่ก็เป็นวันแรกที่มาเที่ยวนะครับ ก็อย่าลืมนะ เที่ยวก็ใส่แมสใส่อะไรด้วยนะครับ เราก็ต้อง protect ตัวเอง protect ตัวเองนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับพอจากบุคคลอื่นๆด้วย เพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ ก็ขอเที่ยวนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ไหว ปีใหม่ไม่ได้เที่ยวครับ สงกรานต์เลยแวะมานิดนึงนะครับ มาอัปเดตถ่ายให้เพื่อนๆดูกันว่า เอ่อ เขาทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะสำหรับที่ท่องเที่ยวต่างๆ เด็กๆจะปีนสะพานนี้ต้องระวังนะ <laughs> ลอด ลอดตกลงไปนี่วิ่งกันไม่ทันเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับ นี่ก็แวะหาอะไรกินก่อนที่จะเข้าโรงแรมพักผ่อนละนะครับ เป็นทริปวันแรกที่สนุกสนานนะครับ อันนี้เป็นพอออกมาจากเขาใหญ่นะ ออกมาประมาณสักกิโลหนึ่งจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีอร่อยดีเหมือนกันนะครับ รสชาติดีเลยทีเดียว ไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นที่พักนะครับ ชื่อว่าเทเลโซเขาใหญ่นะครับ ก็มีห้องใหญ่ห้องเล็ก ราคาไม่แพงนะครับ ตอนแรกว่าจะไปห้องใหญ่นะ ไปไปที่ใหญ่ๆสวยๆไม่ไหว <laughs> พักที่นี่แล้วกันนะ นะครับ ห้องใหญ่ก็พันแปดสาม